สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่องนี้นะครับ ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็สำหรับช่องนี้นะครับก็เป็นช่องเครือข่ายของ SaranromCoinChannel นะครับ ก็จัดทำขึ้นเพื่อเพิ่มการมองเห็นเพิ่มการเข้าถึงของเพื่อนๆหลายๆท่านให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้มองเห็นการรับซื้อเหรียญของผมนะครับ แล้วก็จะได้ส่งเหรียญมาขายกันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาทำคลิปสั้นๆนะครับ รับซื้อเหรียญ5 บาทนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เหรียญ5 บาทธรรมดานะครับ เป็นเหรียญ5 บาทที่ ผลิตน้อยนะครับ นี่นะครับ คือเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 นะครับจำนวนการผลิตไม่เยอะนะครับ ก็ผลิตน้อยเป็นลำดับที่2นะครับ รองจากปี 2540 นะครับสำหรับคลิปนี้ จะมารับซื้อเหรียญปีพ.ศ. นี้นะครับ เหรียญ5 บาทนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทซีรีส์เก่านะครับ น้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับ ในหลวงก็จะเป็นพระเศียรเล็กนะครับ จะมีความหนากว่าซีรีส์ใหม่นะครับ น้ำหนักก็มากกว่านะครับ ราคารับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่ 300-500 บาทนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ซื้อจะซื้อเข้า <coughs> เหรียญละ 400 นะครับ เพื่อนๆจะได้ 400 กันนะครับ เพราะว่าที่ส่งมาก็คือจะสวยกลางๆนะครับ มีบินบ้างอะไรไหมเนี่ย ประมาณนี้ครับ อันนี้คือบล็อกธรรมดานะครับ รับซื้อ 300-500 บาทนะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่หลายเหรียญนะครับ ก็อยากได้เพิ่มนะครับ ถ้ามีก็ ส่งมาได้นะครับ ส่งมาขายได้นะครับ นี่นะครับ มีเยอะๆก็ส่งมาได้นะครับ 10 เหรียญ20 เหรียญก็ส่งมาได้นะครับ หรือว่ามีแค่เหรียญเดียวก็ส่งมาได้นะครับ เหรียญเดียวก็กำไร 400 แล้วครับ นี่นะครับ ก็สั้นๆนะครับสำหรับช่องนี้นะครับทำคลิปให้กระชับ จะได้ไม่เสียเวลาของเพื่อนๆมากเกินไปนะครับ สำหรับใครที่ต้องการข้อมูลลึกๆนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับที่ ช่อง SaranromCoinChannel นะครับ เพราะว่าสลานลมจะเป็นการ รับซื้อด้วยแล้วก็บรรยายแล้วก็แบบ ให้ความรู้ลึกๆลงไปอีกนะครับ ก็สามารถไปติดตามได้นะครับ SaranromCoinChannel นะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็ติดตามได้เหมือนกันนะครับ ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อก็เหมือนกันนะครับ ส่งเหรียญมาประเมินราคาได้ที่ Line ID 0954124443 นะครับ เน้นติดต่อทาง Line นะครับ ส่งรูปเหรียญมาแล้วก็ผมจะตอบกลับในช่วงดึกๆของทุกวันนะครับ นี่นะครับ ก็เหรียญเดียวนะครับ คลิปนี้ 5 บาทปี พ.ศ. 2546 นี่นะครับ รับซื้อไม่อั้นนะครับ ใครมีก็ทักมาได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ